ถ้าพูดถึงที่พัก feel ชนบทอังกฤษท่ามกลางขุนเขา หลายคนคงนึกถึงที่นี่ Thames Valley เขาใหญ่ แค่ก้าวแรกที่มาถึง ก็เหมือนหลุดเข้ามาในเมืองเล็กๆในยุโรปเลยค่ะ เสียงนก เสียงน้ำไหลเบาๆ กับวิวภูเขา มันผ่อนคลายจนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ และบรรยากาศในยามค่ำคืนนี่แหละ ที่ไม่ว่าเราจะมาเขาใหญ่กี่ครั้ง ก็ยังเลือกพักที่ Thames Valley อยู่ดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ
ที่นี่คือที่พักของเราในทริปนี้นะคะทุกคน แค่วิวภายนอกก็สวยแล้ว เดี๋ยวดาวขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะ
ทันทีที่เดินเข้ามา พนักงานก็ต้อนรับด้วย welcome drink เย็นๆ หลังจากนั้นพนักงานก็จะคอยแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโรงแรม ขั้นตอนเช็คอินที่นี่ก็ง่ายและรวดเร็วไม่ยุ่งยากเลยค่ะ บรรยากาศในล็อบบี้ตกแต่งโทนอบอุ่น ดูสบายตา เหมาะกับการพักผ่อนมากๆ ใครที่ยังไม่เคยมา แนะนำให้มาลองสักครั้ง รับรองว่าจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะ
แต่ก่อนเราจะถ่ายหนังบริเวณนี้แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกครับผมเราก็เลยขึ้นไปถ่ายด้านบนทางด้านนี้
อืมค่ะ
ครับผม สระว่ายน้ำเปิด7ปิด7ครับผม7โมงเช้าถึง1 ทุ่ม
อืม ค่ะ
ส่วนฝั่งทางด้านนู้นจะเป็น Thames Park นะครับของเราเปิดใหม่มีบ้านต้นไม้มี zipline มี jogging track
ห้องที่เราจองมาในครั้งนี้ เป็นห้อง Room Type Deluxe Ballroom ค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 2 เป็นห้องวิวสวน บรรยากาศเงียบสงบมาก จากห้องพักจะมองเห็นวิวสวนได้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน Thames Valley คืออีกที่พักหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคือการที่ได้มานอนพักผ่อนจริงๆ ดาวได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับที่พักมาว่าที่นี่เป็นที่พักที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหมู่บ้านชนบทสไตล์อังกฤษริมแม่น้ำเทมส์ โดยแม่น้ำเทมส์เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ยาวที่สุดของประเทศอังกฤษ จะไหลผ่านเมืองใหญ่ เช่น เมืองออกฟอร์ด เมืองวินเซอร์ ที่นี่เขาก็เลยได้เอาชื่อของเมืองในประเทศอังกฤษ มาตั้งเป็นชื่อของตึกที่พักด้วยค่ะ เพื่อที่จะถ่ายทอดบรรยากาศ และเอกลักษณ์ของหมู่บ้านอังกฤษดั้งเดิม ให้ผู้ที่ได้มาเข้าพัก ได้สัมผัสกลิ่นอายของยุโรปอย่างแท้จริง เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากค่ะ ขอกลับมารีวิวห้องพักต่อนะคะ ไฮไลท์ของห้อง room type นี้คือจะมีอ่างแช่ตัวด้วยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำก็มีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัว ผ้าเช็ดตัวหรือไดร์เป่าผม หรือแม้แต่ amenity ต่างๆ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ก็เตรียมไว้ให้ครบทั้งหมด เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวจริงๆ ไม่ต้องพกอะไรมาเพิ่มเลยค่ะ ถ้าหิวก็สามารถสั่งอาหารมาทานที่ห้องพักได้เลยนะคะ ห้องอาหารจะปิดประมาณ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เกือบลืมบอกเลย มินิบาร์ในห้องสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งชากาแฟขนมและเครื่องดื่ม จะมียกเว้นแค่ไวน์เท่านั้นที่จะต้องเสียเงินเพิ่ม แถมน้ำดื่มยังสามารถขอเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับบรรยากาศตอนกลางคืน ดาวแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ แค่ดูภาพทุกคนคงรู้แล้วว่ามันโรแมนติกมากแค่ไหน ดาวจะพาทุกคนไปดูหนังกันค่ะ
The moon is smiling so bright. Everyone snuggled so tight.
The day is done, and soon you'll see the sun. But tonight, the moon is smiling
ถ้าเป็นลูกค้าที่เข้าพักที่โรงแรม Thames Valley นี่นะคะกิจกรรมตอนเย็นก็จะมีการดูหนังด้วยนะคะ
so bright.
แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนลานดูหนังของเราก็จะย้ายมาเข้ามาอยู่ใน indoor ค่ะ หนังวันนี้ก็จะมีด้วยกัน
You're safe in your bed.
2 เรื่องมีโมอาน่ากับ Puss in Boots ลูกค้าโรงแรมอ่ะสามารถไปเอาหยิบป๊อปคอร์นมาทานระหว่างดูหนังได้ด้วยนะคะ
Let go of your thoughts and just rest your head. You've had a big day, and in the morning you'll start again. But tonight, the moon is smiling so bright. May you sleep
ที่นี่ถึงแม้ว่าตอนกลางวันอากาศจะร้อน
soft and sweet.
แต่พอตอนกลางคืนอากาศก็ดีอยู่นะทุกคน ยิ่งถ้า เป็นช่วงหน้าหนาวบรรยากาศก็คงจะดีมากแน่ๆเลย
May you sleep so peacefully. May you dream of all your favorite things, your favorite things.
ดาวขอตัวกลับห้องไปแช่น้ำพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้ดาวจะพาทุกคนมาเดินดูไลน์อาหารเช้าของที่นี่กันค่ะ อาหารเช้าที่นี่จะเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ห้องอาหารเช้าจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงครึ่งค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ station แรกค่ะ station นี้จะมีไข่ข้น ออมเล็ต และไข่ดาวให้เลือกค่ะ วันนี้ดาวขอสั่งเป็นไข่ข้นนะคะ เดินเข้าไปข้างในก็จะเจอกับเบคอนทอดกรอบ กับไก่อบชีส เปิดฝาออกมาดูแล้ว เบคอนทอดกรอบดูน่ากินมากเลยค่ะ อาหารเช้าของที่นี่ก็ดูน่ากินหลายอย่างเลยนะคะทุกคน ส่วนตัวเราชอบเมนูนี้เป็นพิเศษค่ะ เมนูนี้คือผัดกะเพราหมูสับ เพราะว่ามันอร่อยมากเลยค่ะทุกคน สรุปโดยรวม เราว่าอาหารเช้าของที่นี่ก็อร่อยหลายอย่างเลย แต่ขอหัก1คะแนน เพราะวันที่เรามาไม่มีปาท่องโก๋สเปน เลยอดกินเลย
จากที่ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป room tour ดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะว่ามีมุมตรงไหนที่สวยๆ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ทุกคนควรต้องมี prop ไปนะคะ จะได้ถ่ายรูปสวย ไปดูกันเลยค่ะ
If you only knew what I was capable of doing to you, you would run, not walk away. Good intentions don't mean much when you're picking up the pieces and crying out to Jesus, saying, Lord, why did I love one man so much? Honestly, I'm just trying to see if I can break your heart, tear you down, use your love, steal your crown, smile and say, I'm sorry, baby. If I only knew why I do the things I do, I would know enough to change.
But sometimes it just takes a mistake to see how much a heart can break. I'd be lonely if you walked away. Honestly, I'm just trying to see if I can build you up, help you out, give you love, shine your crown, smile and say, I love you, baby. No more pain, no more doubt. If you got love in your heart, won't you let it out? Honestly, I'm just trying to see I'll never break your heart, tear you down, use your love, steal your crown. Just trying to say that I'm sorry, babe. Now I can build you up, help you out, give you love, shine your crown. Finally say I love you, babe. Now I can finally say I love you, baby.
ที่นี่เป็นที่พักแบบ Pet Friendly สามารถพาน้องๆมาพักด้วยได้เลยค่ะ น่ารักมาก ที่สำคัญเขามี Pet Park สำหรับให้น้องๆได้วิ่งเล่นโดยเฉพาะด้วย แต่ก่อนจะพาน้องเข้าไป อย่าลืมอ่านกฎระเบียบให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม ถ้าอยากจะปั่นจักรยานรอบที่พัก ที่นี่เขาก็มีให้ปั่นเล่นฟรีนะ สำหรับใครที่อยากจะขับรถสกูตเตอร์ น้องๆอายุ 7-11 ปี สามารถใช้บริการได้ฟรี ผู้ใหญ่จะมี 2 ราคา แบบครึ่งชั่วโมงจะอยู่ที่ 300 บาท และแบบ 1 ชั่วโมงจะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ
คลิปนี้เราจะพูดน้อยหน่อยนะคะทุกคนจะพากย์ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะมัวแต่เก็บภาพบรรยากาศสวยๆของที่นี่ ยังไงยูทูบเบอร์มือใหม่คนนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย